สวัสดีครับพี่น้องครับ Esan bantidcee ครับมื้อนี้พอกันข้าวแรงครับวันหยุดครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาดักกุ้ง ดักกุ้งมื้อนี้มาหมายนี่บ่ได้มาดนแล้วครับพี่น้องครับห่างเหินมาดนพาพี่น้องมาดักกุ้ง มื้อนี้ผมสิใส่เหี้ยง่ายๆครับพี่น้องครับ เป็นอาหารปลาดุกหน่อย ครับ อาหารปลาดุกหน่อย แล้วก็ห้ำครับ ที่สำคัญครับใส่กาแฟครับนี่ ใส่กาแฟผสม จังหอมครับพี่น้องครับ มันยังหอม เพิ่มความหอมเข้าไปครับเพราะว่าห้ามห้องไม่ได้ขัวครับพี่น้องครับ อ่าจังไดพี่น้องลองไปใส่เบิ่งครับพี่น้องครับสูตรนี้ได้ผลดีหรือเพราะว่าปกติเขาขัวห้ามมาแล้วแล้วก็ มันสิหอมครับนี่เขาไม่ได้ขัวห้ามเขาเอากาแฟใส่เลยแทนแทนกันได้ครับพี่น้องครับโอเคครับเดี๋ยวผมสิมาเริ่มผสม แล้วก็มื้อนี้สิรวบรัดตัดตอนยังไงน้ำก็ขึ้นหลายครับพี่น้องครับโอ้โหว่า สิได้กุ้งหลายบ่ยังมาถามเบิ่งกัน โอ้เสียงรถ เสียงรถกับบึ้มๆอยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาครับบัดนี้ส่วนผสม น้ำปลาดุกอันนี้ผมกาวเด้อครับ กะคือกาว สำนีพ่อ ผมลงเก็ดหลังครับบัดนี้ ลงเก็ดหลัง นี่กะกาวเลย มานี่ครับ ลงเก็ดหลังหมานบ่หมานมาถ่ารุ่นน้ำกันครับพี่น้องครับฝนตกทางเยือนเมืองใดเนาะบัด นี่ ซิกเนเจอร์ บ่เสือร่องเด้อครับต้องร่องเด้อนี่ ผมบอกให้เลยนี่รายการเลย สองช่องครับบัดนี้ เอาแบบแห้งเลยก็เลยเลย ง่ายๆครับวันนี้สูตรง่ายๆแต่ว่าต้องมาถาเบิ่งผลลัพธ์ครับ สูตรกลิ่นหอมขึ้นเลยหอมห้วยคือยังเอียงใหม่เนี่ย หอมครับพี่น้องครับ โอเคแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมสีห่อแล้วก็ไปถ่าเบิ่งตอนดักครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับใส่ก้อนหินเข้าไปน้ำเด้อ กุ้ง กุ้งมันบ่ได้กินหินเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าใส่เพื่อสิถ่วง ถ่วงนะครับถ่วงให้มันมันจมน้ำ คันเฮาใส่แบบแห้งนี่ก็คือใส่จังซี่เลยต้องเอาหินใส่นำคันบ่ใส่หินนี่ บ่ได้ครับพี่น้องครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ ย่ำหอยเงี้ยนี่ หอยมันอยู่ระดับประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่ อยู่ปาก มันจะพอดีเลยพอดีช่องปากเลย โอเคครับเดี๋ยว มื้อนี้ ผมสิดักให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยแล้วก็สิรวบรัดตัดตอนเลยเด้อครับเพราะว่า สถานที่เข้าไปนี่ ค่อนข้างที่สิรกแน่จักหน่อยครับพี่น้องครับย่านตากล้องเข้าไปบ่ได้ผมสิรวบรัดตัดตอนให้พี่น้องเบิ่งจัก สามสี่ หลังแล้วมาถ่าลุ้นนำกันยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ โอเคครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ฝนตกหลายครับ จังมาถาเบิ่งว่าเหี้ยสุนี่สิได้ผลบ่ไปครับ
ปลาลูกคอกอีหลีว่ะ
นี่ปลาดุกก่อนนี่ปลาดุกก่อน ไม่ครับพี่น้องครับถือกิน หอมยาถือกินยากินดีเลยไปหลังต่อไปครับ ตัดตัดมันโม่คุณถึงวันโม่
ทางเดิน
มองตรงนี้ครับพี่น้องครับ ผมก็เคยดักแบบนี้จะเกลือเด้อ ดักในป่าหญ้าแบบนี้มาทารุ่นกันอาจจะเป็นแบบไม่อาจจะเป็นรูปแบบไม่ที่ว่ากุ้งเขาไร้ก็ได้ เดี๋ยวนี้ยังไม่ทันมั่นใจครับพี่น้องครับ ตะกี้ที่ตรงนี้สิเป็นคู่ไปเลย แต่ว่าตอนนี้ น้ำท่วมไปเบิดครับพี่น้องครับได้แบกหญ้าใส่เอา โอเค มื้อนี้ รวบรัดตัดตอนให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิพาพี่น้องมาลุ้นใหม่ ว่ากุ้งสิเข้าหลายปานใดเพราะว่าน้ำฝนมันก็หลายเนาะครับเนาะ วิธีการหากินหาอยู่หาอยู่หากินของอีสานมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับถ่ายทอดวิถีอีสานให้พี่น้องเบิ่ง โอเคครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนำครับช่องอีสาน bantidcee มื้อมาลุ้นกันไหมครับว่ากุ้งสิเข้าหลายปานใดไปครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้านี่ฝนตกครับพี่น้องครับพาพี่น้องมายามกุ้ง อยู่ผมช่องอีสาน bantidcee ครับพี่น้องครับวันนี้มายามกุ้ง ในท่ามกลางสายฝนครับ วันนี้ก็ดีเลงจักหน้อยครับพี่น้องครับมาถ่ายรุ่นกันหมู่ว่านนี่สูตรหมู่ว่านนี่ผมเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้มาลุ้นกันครับพี่น้องครับไปครับหลังแรกเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้ เร็วจักหน้อยครับพี่น้องครับ ตากล้องระวังมือเด้อ
บ่ลงน้ำ
เขาอยู่เขาอยู่ หลายอยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมต่อไปเบิ่ง อืม แน่นแน่นครับ เอาละครับหลังแรกหมานอยู่ครับพี่น้องครับ ลงบ่
อืม
สองหลังผ่านไปครับพี่น้องครับ กุ้งครับ กุ้งอยู่นี่ตัวดำครับพี่น้องครับ ถือว่าเขาอยู่ครับพี่น้องครับถือว่ามันอยู่ ผ่านไปสองหลังแล้วถือว่าเขาหลายอยู่ ฝนตกน้ำขึ้นหลายครับพี่น้องครับจับทางมาได้แล้วก็ยิ้มน้ำเปียกน้ำครับพี่น้องครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปครับ หลังนี้เงียบเลย มีน้อยเดียว เนี่ย เอ้า ตื้มกันพอได้หมูครับพี่น้องครับ อันนี้กุ้งฝอยของแท้เลย ไปครับพี่น้องครับหลังต่อไปครับ โอ้ฝนตก ปลามัน ปลามัดหน่อยครับพี่น้องครับ ปลามันหน่อยเขา กุ้งบ่ค่อยหลายครับ เอาฝนตกเริ่มแห้งแล้วครับพี่น้อง ตัด หมกครับพี่น้องมาเลย โอเคครับหลังต่อไปครับเมื่อนี้ไปกันเร็วๆในอย่างน้อยต้องขอตรวจขอไฟครับ หมกอยู่นี่หมกอยู่
ได้ปะ
ปลาเหรอครับพี่น้อง
บักหอยเติมบ่
นะ
เดี๋ยวบักหอยเติม
ไว้ตื้มเดี๋ยวหมกอยู่
ทอด
นั่นครับ โอ้ยงามเลย ไปครับพี่น้องครับปลานี่ฝนมาแห้งแล้วปลานี่ วันนี้เมาปลาครับพี่น้อง
นี่
ปลากระเดือดครับ เมาปลางวดนี้ เอา ขอโทษขอให้ครับพี่น้องครับ การไทยทำบ่ค่อยสะดวกปานใดมื้อนี้บ่ค่อย ราบรื่นปานใดฝนตกเนื่องจากฝนตกครับพี่น้องครับ นี่ ปล่อยครับพี่น้องมื้อนี้ ไป หลังต่อไปครับหลังสุดท้ายแล้วบัด หลายอยู่ครับถือว่าหลายอยู่กุ้งกัดหลายอยู่ในสภาพฝนตกแบบนี้ โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ไปแบบเร็วๆครับพี่น้องยังไงต้องขอโทษขออภัยครับคลิปอาจสิมาออกมาบ่ดีปานใดจังไดมันฝนตกครับพี่น้องครับคันฝนบ่ตกก็สิไคอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็น้ำขึ้นหลายครับพี่น้องครับ จังได๋ก็ฝากพี่น้องเข้ามาให้กำลังใจครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอีสานบ้านติดซีนำครับ โอเคครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับไปหาอยู่หากินก็สิได้หมกแหน่จังหน่อยนี่ แล้วก็หอยเชอรี่ก็สิได้ก้อยแหน่จังหน่อย ให้ได้ถ่ายทอด อ่าวิธีการหาอยู่หากินแบบวิถีอีสานให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ช่วงวันหยุด โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ